จ้อนอย่าได้พูดเรื่องซื้อขาย เพราะหลักฐานต่างๆ จ้อนได้เอาออกมาแล้ว ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการขายคำของแม่ ขายทองคำ ขายคำเด้อภาษาอีสานภาษาลาวนะ <laughs> จ้อนหยุดนะแจ็ค <laughs> มันไม่มีการให้โดยเสน่หานะเจ้าคะนะ ป่าสงวนเจ้าค่ะ จะไม่มีการมอบโดยเสน่หาเป็นอันขาด จะเสน่หาไม่ได้เพราะเจ้าของที่คือป่าไม้ค่ะ เจ้าของที่คือ รัฐค่ะ คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะ จ้อนจะไปให้ใครโดยเสน่หาไม่ได้นะจ้อน จ้อนจะไปรับของเสน่หาจากใครมาก็ไม่ได้นะจ้อน แล้วจ้อน จะไปโขนต้นบักกั้นเหลืองก็ไม่ได้นะจ้อน <laughs> บักจ้อน มึงกลับมาเลี้ยงงัวก่อน <laughs> สติจ้อนสติ <laughs> พี่แคทสวัสดีค่ะ พี่ลูกไก่ <laughs> เวลามึงพูดอะไรน่ะ นะ มึงนึกถึงยาย80เมื่อเช้าบ้าง บังอาจด่าแม่ยานนะ บังอาจด่าแม่ยานว่าอีแก่นะ แก่อย่างนั้นแก่อย่างนี้ นะจ้อนก็เหมือนกันนะจ้อนเอ้ยต้นกันเหลืองต้นเท่าล้อรถยนต์กูนี่นะจ้อนนะ มึงเอาไปไว้ไหน ฮะ ผีบ้านผีเมืองเขาเห็นนะ ติดถนนลาดยางนะมึงทำการนั้นอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมง เออจ้อนเอ้ย เทวดาเห็นนะจ้อนนะ เจ้านัทสวัสดีครับ ใครไม่รู้ใครไม่เห็นเทวดาเห็นผีบ้านผีเรือนเห็นรถยนต์ผ่านไปผ่านมาเขาเห็น เออถ้ายิงภาพดาวเทียมตอนนี้ปุ๊บ ต้นกันเหลืองยังตั้งเทอเลอร์อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าภาพดาวเทียมมันลบไม่ทันมันไวมาก ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากแบบนี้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  แล้วก็ เป็นต้นยางพารา <laughs> เองพยายามจะปลูกทดแทนแล้วหรือไม่ เองก็จะอธิบายตามข้อเท็จจริงใช่หรือไม่ว่าการซื้อขายเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านที่นี่ใช่หรือไม่ฮะ <laughs>
เหนื่อยใจแทน
ณ เพลานี้ ใครใคร่ด่าข้าในเรื่องป่าในเรื่องสวน ก็ให้เขาด่าข้าไปเถิด แต่สำหรับเองนะบักจ้อน เจ้าอย่าได้ด่าข้าเลย ต่อให้ใครจะประณามข้า ว่าซื้อป่า ถางป่า รุกที่ หรือว่าทำให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเดือดร้อนอะไรก็ช่าง ให้เขาประณามแต่ตัวข้าเถิด ตัวบักจ้อน อย่าได้ประณามตัวข้าเลย เพราะว่า บักจ้อนลืมชาติไปแล้วหรอ ที่สวนยางที่บักจ้อนเพิ่งปลูก นะ บักจ้อนเอาต้นไม้กั้นเหลืองไปไว้ที่ไหน ต้นนั้นต้นใหญ่เท่าล้อรถยนต์ของข้าเชียวนะ เอ็งเอาไปไว้ไหนบักจ้อน ที่ตรงนั้นมันติดถนนนะเจ้าคะ <laughs> คือบอก ท่านจ้อน ท่านจ้อนเจ้าขา ที่ตรงนั้นติดถนนลาดยางนะเจ้าคะ ต้นกั้นเหลืองต้นเบ้อเริ่มเทิ่ม ต้นเท่าล้อรถยนต์ของข้า เจ้าบังอาจเอาต้นกั้นเหลืองเบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนั้นไปซ่อนไว้ไหน ใช้ล้อเลื่อนสีส้มขนาดใหญ่ ขุดดัน ผลักไสลงห้วยใช่หรือไม่ บักจ้อน ภาพป่าไม้วันวานยังอยู่นะ เพิ่งผ่านมายังไม่ถึง 12 เดือน ใครจะด่าข้าให้เขาด่าไปเถิดจ้อน เจ้าอย่าได้ด่าข้าเลย ข้าไม่ใช่พระอิฐพระปูน โดนไฟลนตูด โดนไฟลนก้นทุกวันข้าก็จะร้อน แล้วในที่สุดอ่ะ ข้าก็จะลุกขึ้นมากระโดดนะ <laughs> ขนาดต้นกฐินนะ ขนาดต้นกฐินริมทางต้นนั้น ต้นใหญ่กว่าแขนข้านิดเดียวเอง ยังโดนซะขนาดนั้นนะ แล้วนี่อ่ะติดถนนลาดยาง ต้นเท่าล้อรถยนต์ข้าเชียวนะ รู้ไหมไซส์ล้อรถยนต์ของข้ามันไซส์ไหน แล้วที่ติดถนนลาดยางขนาดนั้น ยวดยานต่างๆ ที่ผ่านไปผ่านมา เอ็งทำการนั้นอยู่กี่ชั่วโมง หืม <laughs> จะไม่มีใครเห็นเชียวหรือ เอ็งใช้ล้อเลื่อนสีส้มขนาดใหญ่ <laughs> พูดไปไม่เป็น <laughs> ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ <laughs> เจ้าพงษ์ <laughs> แอบอยู่ครับประแจติดงาน แอบไม่ไหวละสิ <laughs> พี่หวานใจสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เจเจนะคะสวัสดีพี่เจเจเอลเจค่ะ พี่นิจรีสวัสดีค่ะ <laughs> พูดไปไม่เป็นแล้วพี่เนเน่สวัสดีค่ะ <laughs> บักจ้อนกูไม่กลับแล้ว บักจ้อน ถ้าไม่มีใครที่สามารถที่จะดึงเจ้ากลับมา ข้าจะดึงเจ้ากลับมาเอง <laughs> กลับมาปั้นขี้วัวจ้อนเอ้ย เอ็งอย่ายุ่งเรื่องป่า ใครจะว่าข้ายังไงก็ช่างเถอะนะ เอ็งนิ่งไว้ เอ็งเงียบไว้ เข้าใจไหม ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นจะถึงจ้อนนะ ป่าวันวานน่ะ เพิ่งผ่านไปไม่กี่วัน ยังไม่ทันถึง 12 เดือนนะ จู่ๆเจ้าไปครอบครองที่ติดถนนดำได้อย่างไรกัน แค่นั้นยังไม่พอ ต้นไม้กั้นเหลืองต้นใหญ่ กอไผ่หลายกอนะ จ้อนลืมไปแล้วหรือ ถึงแม้ว่าจะปลูกต้นยางพาราทดแทน แต่มันก็เทียบไม่ได้หรอกนะ <laughs> <laughs> ไอ้จ้อน ข้าว่าเองไปเลี้ยงวัวเถอะวะนะ เองไปปั้นขี้วัวขี้ควายขี้ควายให้ยายเล่นเถอะ <laughs> จ้อนอย่าได้พูดเรื่องซื้อขาย เพราะหลักฐานต่างๆ จ้อนได้เอาออกมาแล้ว ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการขายคำของแม่ ขายทองคำ ขายคำหรือภาษาอีสานภาษาลาวนะ <laughs> จ้อนหยุดนะแจ๊ค <laughs> มันไม่มีการให้โดยเสน่หานะเจ้าคะนะ ป่าสงวนเจ้าค่ะ จะไม่มีการมอบโดยเสน่หาเป็นอันขาด จะเสน่หาไม่ได้เพราะเจ้าของที่คือป่าไม้ค่ะ เจ้าของที่คือ รัฐค่ะ คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะ จ้อนจะไปให้ใครโดยเสน่หาไม่ได้นะจ้อน จ้อนจะไปรับของเสน่หาจากใครมาก็ไม่ได้นะจ้อน แล้วจ้อน จะไปโขนต้นบักก้านเหลืองก็ไม่ได้นะจ้อน <laughs> บักจ้อน มึงกลับมาเลี้ยงงัวก่อน <laughs> สติจ้อนสติ <laughs> พี่แคทสวัสดีค่ะ พี่ลูกไก่ <laughs> เวลามึงพูดอะไรน่ะ นะ มึงนึกถึงยาย80เมื่อเช้าบ้าง บังอาจด่าแม่ยานนะ บังอาจด่าแม่ยานว่าอีแก่นะ แก่อย่างนั้นแก่อย่างนี้ นะ จ้อนก็เหมือนกันนะจ้อนเอ้ย ต้นกันเหลืองต้นเท่าล้อรถยนต์กูนี่นะจ้อนนะ มึงเอาไปไว้ไหน ฮะ ผีบ้านผีเมืองเขาเห็นนะ ติดถนนลาดยางนะมึงทำการนั้นอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมง เออ จ้อนเอ้ย เทวดาเห็นนะจ้อนนะ เจ้านัทสวัสดีครับ ใครไม่รู้ใครไม่เห็นเทวดาเห็นผีบ้านผีเรือนเห็น รถยนต์ผ่านไปผ่านมาเขาเห็น เออ ถ้ายิงภาพดาวเทียมตอนนี้ปุ๊บ ต้นกันเหลืองยังตั้งเทอเลอร์อยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าภาพดาวเทียมมันลบไม่ทัน มันไวมาก ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากแบบนี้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  แล้วก็ เป็นต้นยางพารา <laughs> เองพยายามจะปลูกทดแทนแล้วหรือไม่ เองก็จะอธิบายตามข้อเท็จจริงใช่หรือไม่ ว่าการซื้อขายเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านที่นี่ใช่หรือไม่ ฮะ <laughs> ใครจะว่าข้ายังไงให้เขาว่าไปเถิด แต่ไอ้จ้อนเองจงนิ่ง <laughs> คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ชื่อว่าหยุดเถิดจ้อน <laughs> พี่เอกสวัสดีค่ะ <laughs> พี่ VVS เออ ใครจะด่ากูให้เขาด่าไป แต่มึงอะอย่าปากมึงอะ พี่คงคุยสวัสดีค่ะ ออกมานั่งซะแบบว่า สั่งสอนนะ คนที่นี่เขาซื้อขายที่ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ว่าเขาทำตัวน่ารักน่ารัก แองแองแอง <laughs> เหมือนหนังการ์ตูนเหรอ <laughs> พี่ปอไล หนังการ์ตูนอ่ะเมื่อก่อนนี่แองแองแองนี่มันหนังการ์ตูนเรื่องอะไรนะ อีคิวซังหรือเปล่า <laughs> ดนตรีมันคล้ายๆแบบนี้แหละมดซ่าสวัสดีค่ะทานข้าวเรียบร้อยค่ะ <laughs> ชุกี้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  มันต้องน่ารักแบบนั้นเหรอตะมุตะมิเหมือนอีคิวซังหรือไม่ก็โดเรมอนโดเรมอนเหรอ <laughs> มันต้องน่ารักอะไรขนาดนั้นเหรอขายผ้าแบบว่า ใครก็ได้ช่วยซื้อผ้าหน่อยตะมุตะมิอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวน่ารักน่ารักทำตัวน่ารักแบบนี้เหรอฮะตำรวจถึงจะไม่จับ <laughs> นี่ไปขายผ้าไปขายที่มาน่ะเมื่อวานนะทุกคนเมื่อวานไปขายที่มา วันนี้ก็มาขายผ้าค่ะอันนี้ผ้านะผ้านี้ไม่ใช่สีม่วงแต่เป็นสีชมพูค่ะอันนี้เราอยู่กันแบบแม่ลูกนะคะน่ารักน่ารักอันนี้คือพฤติกรรมหลังจากการไปขายที่มาค่ะ <laughs> เราต้องน่ารักนะ <laughs> แบบนี้เหรอแบบนี้เราจะไม่โดนจับใช่ไหม ไปซื้อขายที่กันมาก็ต้องมาทำตัวน่ารักน่ารัก อย่าไปท้าทายระบบ อย่าไปท้าทายระบบเราต้องมาน่ารักน่ารัก แบบนี้เหรอโอ้โหใครจะฟ้องผมก็ฟ้องไปสระน้ำอะไรพวกนี้ฟ้องไปผมอธิบายได้อธิบายตามข้อเท็จจริง <laughs> มาดามมาอีกแล้ว <laughs> ในช่วงที่อะไรมันบ้าๆบอๆนี่ก็ชอบมา พี่นางน้อย <laughs> ก็เป็นซะแบบนี้จริงๆแล้วฉันเป็นตั้งแต่นู่นแสวงเครื่องบอกฉันว่าตะกร้าเนี่ยมันจะเพิ่มราคาได้ในภายภาคหน้าถ้าอายุมันได้นานหลายปีมันจะเพิ่มราคาเป็นทองอะไรเงี้ย พี่สมชาย <laughs> เป็นตั้งแต่นั้นมาเลยเสียเส้นเลยคือสิ่งที่เราคิดไว้ทั้งหมดตั้งแต่เกิดมานี่มันไม่ใช่ไปเจอการตลาดของพี่แหวงแล้วเฮ้ยกูต้องคิดใหม่แล้วว่ะแล้วเนี่ยมาเจอการตลาดของไอ้จ้อนอีกนะการตลาดของไอ้จ้อนนี่บอกว่าถ้าเราซื้อขายที่ป่าสงวนกันมาให้เรามาทำตัวน่ารักน่ารัก <laughs> รักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องรักลูกอะไรขายผ้ากันน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งตะมุตะมิอยู่กับครอบครัวนะถ้าเราไปซื้อที่มาหรือเราไปขายที่มาเราต้องมาน่ารักน่ารัก แล้วเราจะรอดรับรองตำรวจไม่จับหรอกเพราะว่าตำรวจคิดว่าปัญญาอ่อน <laughs> ใช่ไหมฮะ <coughs> ใช่ไหม <laughs> พี่กงกอย ใช่เขาบอกว่าบักจ้อนมันบอกว่าถ้าไปซื้อที่ขายที่มาเราอย่าปากเราต้องกลับมาทำตัวน่ารักน่ารักขายผ้าขายผ่อนไปอยู่กับลูกไปทำตัวน่ารักน่ารักอย่าไปท้าทายระบบอย่าไปท้าทาย <laughs> แต่ว่านี่นะ จ้อนเอ้ยจ้อน จ้อนเอ้ยจ้อนนี่นะ วันนี้นะ เดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนเพราะว่าในคลิปมันมีเพลงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำมาหากิน เออ นี่ อันนี้บ้านฉัน อันนี้บ้านฉันนะ วันนี้คืบหน้าไปถึงไหนนะ จอนจอนจอน ดูบ้านฉันนี่จอน ถึงแม้ว่าตำรวจจะเต็มป่าตูเต็มสวนไว้ ฉันก็ทำบ้านฉันนะจอน จอนจอนจอน เขายังทำต่อไปเลย เออ ถ้าการนี้เงินข้าไม่พอล่ะ พรุ่งนี้ข้าจะไปขายทองมาทำให้ เนี่ยมาทำนะ ข้าไม่หวั่นแม้วันมามากหรอก ถึงแม้ว่าข้าจะไม่มีผ้าอนามัยแล้ว แต่ข้ายังมีกาบมะพร้าวอยู่ <laughs> อันนี้กินข้าวอิ่มแล้วมาดามมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ทุนจมเอาเงินไปสร้างบ้าน อ๋อ มันจะจมเฉพาะต้นเสาเลยค่ะ มันจะจมเฉพาะค่าเสา แต่ว่าค่าหลังคาหรือว่าค่าอะไรพวกนี้มันไม่จมนะ เพราะว่ามันทำอยู่เหนือดินค่ะ มันจมเฉพาะค่าทำเสา ค่าเทคานอะไรพวกนี้มันจมอยู่ค่ะ เพราะว่าถมดินทับนะ เอาดินถมทับอะมันก็จะจมอยู่ แต่ว่าค่าหลังคาค่าอะไรส่วนอื่นนี่มันจมนิดหน่อย ที่เหลือคือไม่จมเลย ที่เหลือคืออยู่เหนือดินหมด <laughs>